ให้กี่ต้น ของใคร อ๋อนึกว่าชี้ไปแล้วไปตัดเป็นของคนอื่นเลย ใช้สุดๆได้ตกลงเหมาค่าแรงงาน ทำซุ้มประตูวัดบ่อทอง การเบิกเงินแบ่งเป็นห้างวด ตามเนื้องานดังต่อไปนี้ งวดฉบับนะครับก็จะเก็บไว้ที่วัดฉบับหนึ่ง แล้วก็ ผู้รับเหมาช่างผู้รับเหมาก็ อ่านะครับ พี่ พี่วีมาถ่ายตรงนี้ พี่วีมาอยู่ตรงนี้
โต หัว ยันติอาตโนเอ วะ วิจโย หาตุ ตังสุ เตอปะ โต เสเส เย เรอภิเสเก จาพระพุทธานังอาคปะโต ปะโม นาค กรังอา ติตังจาเรสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนัง ขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิสัตตวานลพันตเต
เหลืออีกสิบเก้านาที นะครับ ตัวนี้ก็เตรียม
นะ โนอิเรอภิเส ภะ อาคปะโต ปะโมตติสุนะปะตังสุสุปะทาขีดา วาจา ปะทาอังปะทา มะโน มะ นิติเตปะทา
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม สาธุโนภันเต สังโฆ อิมานิ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโพตุ
ครับวันนี้พิธี ยกเสาเอกเสาทก เสาวันนี้ นะครับเสาสองเสานะครับเสาเอกเสาโทก็ตั้งตระหง่าน ขึ้น
เออสองเออสาม
เออศูนย์เจ็ดสองบ่มีเอาศูนย์เจ็ดสามมันวะ
เออ เออศูนย์เจ็ดสามกับพ่อเออ
อาจารย์ชาติ
โรงเรียนนะครับเข้าถึงบวรเรามาร่วม เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน นะครับ ก็ถือประสบผลสำเร็จ มาไป